ตั้งจิตปู่ขึ้นมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้แอดบุญผลาพาโชคได้มีโอกาสมาที่ศาลปู่ครับ เราเดินมาข้างหลังคุณผึ้งเมื่อสักครู่ครับขึ้นมาบันไดนี่เห็นคุณผึ้งกำลังสวดอยู่เป็นคาถาที่แปลก แล้วก็ รู้อยู่ว่าเป็นคาถาปู่นี่แหละแต่ว่ามันบ่มีในตำรานะเพิ่งได้ยิน ตอนนี้ก็อยากจะสอบถามอยากคุยกับคุณผึ้งแหน่ว่าคาถานี่ได้มาแต่ไสครับเว้าสู่ฟังแหน่
คาถานี้ขึ้นมาตั้งจิตขึ้นมาเองพ่อปู่พาสวด
พาสวดเอง
ใช่ค่ะพ่อปู่พาสวดเองตั้งจิตคือพ่อปู่พาสวดแบบใดหนูก็ต้องสวดแบบนั้นคือคนเขาที่เล่นปู่
ครับ
ใส่ยาตั้งจิตพ่อปู่แบบไหนปู่ก็จะพาสวดถอนยาขึ้นมาเอง
ครับ
ถ้าปู่ไม่พาสวดหนูก็สวดไม่ได้มันจะไม่มีคาถาขึ้นมาเอง
ครับ
ถ้าพ่อปู่ถ้าคนเล่นปู่ใส่ยาหนูแบบไหนแบบนี้แบบนี้พ่อปู่ก็จะตั้งจิตขึ้นมา ให้เราถอนยาเอาเอง
ครับ
ใช่
อ๋อนี่เป็นบารมีของพ่อปู่
ใช่เป็นบุญบารมีของพ่อปู่เพราะว่าหนูเป็นลูกพ่อปู่ไง
ที่ ครับเป็นลูกพ่อปู่นานยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
ปลูกจิตปู่ขึ้นมาถอนยาวเอง
ครับ
มีคนใส่ยาตั้งจิตปู่ในการใส่ยา
ครับ
หนูก็สะกิดพ่อปู่ขึ้นมา แล้วก็ถอนยาวเองพ่อปู่ตั้งจิตให้ถอนยาวเองและจะมีคนเล่นปู่ตั้งจิตแบบนั้นแบบนี้พ่อปู่ก็จะพาสวดถอนยาวเองในตนในตัวของเราและกับลูก
ครับคุณผึ้งนี่มาแทบทุกวัน
มาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นใช่
มาทุกวันเช้าเย็น แล้วคาถาที่ผมสนใจใน คาถาปลูกจิตของปู่
ใช่ค่ะพ่อปู่จะปลูกเข้าในจิตในแต่ละตัวของคนบุคคลเองถ้าไม่เป็นน้ำผึ้งแสนสุขก็จะสอนไม่ได้
ครับ
น้องเป็นน้องผึ้งก็จะสวดได้
ครับน้องผึ้งนี่ได้เชื่อมจิตกับปู่แบบนี้
ใช่ค่ะนานจะ4
นานยัง
ปีแล้วค่ะปีนี้ปีที่ห้า
10 ปี ครับ
ปีนี้ปีที่ห้า
แล้วที่มาเชื่อมจิตกับพ่อปู่นี่พ่อปู่ไปประสานตอนเข้าฝันหรือว่าตอนสดๆดิบๆเข้าทุกวินาทีเมื่อเราต้องการอย่างนี้นะ
เข้าทุกวินาที ใช่สวดใช่ค่ะถ้าคนที่เล่นปู่สะกิดขึ้นมาเป็น หมายถึงว่าคือคนที่เล่นปู่ใส่ยาหนูอย่างนี้ตั้งสัญญาณไว้ปู่ก็จะสะกิดให้หนูไม่มาไหว้พ่อปู่และพ่อปู่ก็จะพาสวดเอง
อ่ะครับ
สวดถอนยาเองแบบหมายถึงว่าเหมือนพ่อแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ตั้งจิตสัญญาณใส่ยาหนูแบบนี้พ่อปู่ก็จะสะกิดหนูมาถอนคาถาแบบนี้คือคนผู้นี้
ครับ
ใส่ยาหนู พ่อปู่ก็จะพาหนูมาสวดในคาถาแบบนี้คือเขาใส่ยาแบบนี้เราต้องสวดแบบนี้พ่อปู่ก็สะกิดออกให้
ครับ
อ่า
คือสะกิดออก
สะกิดออกให้คือในคือพ่อตั้งสัญญาณไว้ว่าทำให้หนูทุกข์ ทำให้หนูทุกข์ไม่ให้มีตังมีเงิน พ่อปู่ก็จะพาหนูมาสวดสะกิดคำว่าทุกข์นี้ออก ก็จะเปลี่ยนคาถาใหม่ให้หนูก็สะกิดคำว่ารวยขึ้นให้อย่างนี้นะ
ครับ ครับเมื่อสักครู่นี่ที่ผมได้ยินที่สวดเนี่ยลองอีกครั้งได้ไหม
ลองอีกครั้งไม่ต้องมีปู่ต้องสะกิดในตัวหนูหนูก็จะสวดได้อีก
นะ อ่ะครับ
ถ้าพ่อปู่ไม่สะกิดให้หนูก็ สวดไม่ได้
ครับ ก่อนที่คาถาที่หลังๆที่ผมมาได้ยินเนี่ยเป็นกายวาจาจิตตังนี่ก่อนไหม
ใช่มันจะขึ้นมาเป็นทีละทีละทีละอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะทีละบรรทัดทีละคาถามันจะขึ้นมาแบบนี้
ครับ เอานิมนต์พ่อปู่มาสะกิดอยากฟังซะหน่อย
สะกิดมันต้องคาถาคือเพิ่นใส่ยาน้องทิวน้องทิวนี่เป็นลูกหนู
ครับ
หนูต้องมาถอนยาให้ลูกชาย
ครับ
สะกิดวิสตังสะกิดให้น้องทิวนี่ให้มีตังมีเงินให้พ้นจากโรคภัยพยาธิไข้เจ็บ
ครับ ครับ
ในตนในตัวน้องทิวเนี่ยก็จะหมดเคราะห์ไหมถ้าพ่อปู่สะกิดออกให้น้องทิวก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็จะหมดคำว่าทุกข์อย่างนี้นะ
ครับ อ๋อสาธุ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็สวดให้ตัวเองด้วย
สวดพ่อปู่พาสวดวันนี้คือวันนี้ตอนนี้ก่อนที่หนูจะออกบ้านพ่อปู่พาสวดหนูก็ต้องสวดพ่อปู่ก่อนจะเข้าบ้านเข้าศาลใหญ่
คือ ครับ
ต้องมาหาศาลพ่อปู่แม่นกพ่อนกก่อนอย่างนี้นะ
ครับ
สวดศาลนี้ก่อนลันข้องก่อน
ศาลพ่อนกแม่นกหมายถึงอะไร
พ่อปู่นกแม่นกนี่ไง
อ๋อพ่อปู่นกแม่นก
ใช่
ใครเป็นพ่อปู่นก
นี่ไง
พ่อปู่ศรีโทนี่เหรอ
พ่อปู่อันนี้ไม่ใช่พ่อปู่สี
อ๋อนี่เหรอ
พ่อปู่สีโทคือพ่อปู่สอนใหญ่อันนี้คือแม่ปู่ผ้าขาวแม่ขาวอย่างนี้นะ
พ่ อปู่นกแม่นก อ่าครับผม
อ๋อนี่คือหมายถึงว่าเป็นชื่อเพื่อนอย่างนี้นะเป็นชื่อใช่
ที่ เอาเป็นชื่อ ผมเพิ่งได้ยินพ่อปู่นกแม่นก
พ่อปู่ชื่อแม่นกพ่อนกพ่อปู่วินพ่อปู่อินพ่อปู่ผ้าขาวแม่ขาวก็รวมพลังถอนยาให้คือสำหรับว่าพ่อตั้งจิตแบบนี้ใส่ยาหนูแบบนี้พ่อปู่ก็จะรวมพลังกันสะกิดให้หนูมาถอนยาอยู่ในวังตรงนี้
ครับ
แล้วก็เข้าในวังใหญ่พ่อสามพ่อปู่ศรีโท
ครับ
พ่อปู่ก็จะพาสวดถ้าวันนี้วินาทีนี้ พ่อปู่ศรีโทไม่พาสวดไม่พาถอนหนูก็พูดไม่ได้สวดไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ เป็นคาถาที่แปลกมากเหมือนตะกี้เหมือน
ใช่ถ้าพ่อปู่เข้าในจิตหนู หนูก็สวดได้ถอนยาได้
ครับ
ถ้าพ่อปู่ไม่เข้าในจิตหนูก็สวดไม่ได้ถอนไม่ได้
เสียงสวดเหมือนสารพัน
ทำนองสารพันใช่แต่ว่าเสียงหนูไปไม่ได้มันยังไม่
ทำนอง ครับ
มันเพิ่งเข้าในจิต
อ่าครับ
มันสวดยังไม่ได้เสียงมันไปไม่ได้คือพระเจ้ายังใส่ยาในตัวหนูอยู่
อ๋อถ้าพ่อปู่สะกิดตอนนี้ก็จะได้ยินนะเพราะตะกี้ผมได้ยินคนเดียว
ถ้า ใช่ค่ะ
FC ไม่ได้ยินด้วย ครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าข้าเจ้าถอนยาให้หนูในเรื่องการเสียงทำให้เสียงดีสวดในทำนองสารพัน
ครับ
เสียงหนูก็จะดีกว่านี้คือข้าเจ้ายังใส่ยาในตนในตัวหนูอยู่ในพุงในท้องอย่างนี้ยังถอนยายังไม่ได้
ครับ ตะกี้เห็นได้ยินว่าสามสามอะไรนะสามอะไรสักอย่าง
สามในลูกสามเหรอ
ลูก
มีลูกสามคน
อ๋อลูกสามคน
ใช่คือลูกหนูสามคนถูกใส่ยาหมดอย่างนี้น่ะ
ครับ
หนูต้องรวมพลังเอ่ยชื่อลูกหนูทีละคนละคนมาถอนยาให้
ครับ
พ่อปู่จะพาถอนทีละคนคือพ่อปู่ตั้งจิตไว้ใส่ยาลูกหนูชื่อน้องทิวน้องแทนน้องเทน
ครับ
ใส่ยาในคาถาในการเป็นร้อยอย่างนี้น่ะ
ครับ
กับพ่อปู่จะสะกิดในตัวหนูให้มาถอนยาให้ลูกคือพ่อปู่ตั้งจิตไว้ก่อนที่พ่อจะมาไหว้พ่อปู่ใช่ไหมออกจากบ้านอย่างนี้น่ะ
ครับ ครับ
ใช่หนูก็มาไหว้พ่อปู่พ่อปู่ก็จะสะกิดให้ตัวหนูถอนยาให้ลูกด้วยทำนองนี้น่ะ
ครับ ไอ้ที่โดนลูกโดนนี่คือโดนอะไรโดนยาเหรอ
ถอนยาให้ลูก โดนใส่ยาคือเขาเจ้าเล่นไสยศาสตร์พ่อปู่พายดำ
อ๋อไสยศาสตร์
ใช่ค่ะพ่อปู่พายดำพ่อปู่เล่นปู่สะกิดนะพายสะกิดพ่อปู่พายดำพ่อปู่วัวกระทิงพ่อปู่วัวสโนอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
เล่นสะกิดใส่ยาให้คนตายได้ทำเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสะกิดได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้นะ
ครับ
อ่าหนูต้องรีบมาถอนถ้าคนไหนถอนไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
คือตอน
อันนี้คือเราโดนของใช่ไหม
ใช่โดนของทำยังไงจะแก้ได้พ่อช่วยหนูได้ไหม
อ้าวครับผมโอ้ก็สุดอยู่ที่ปู่แล้วล่ะที่ปู่มาสะกิดแล้วให้คาถาในส่วนนี้
อ่า เพื่อนก็บอกว่ามาทุกวันเดี๋ยวก็หายเองอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่หนูเลิกกันกับแฟนมาหนูเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
แสดงว่าหนูก็จะโดน
อืมครับ
นั่นแหละหนูก็มาไหว้ทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละพ่อปู่ก็สะกิดในตัวก็ปลุกจิตปู่ขึ้นมาหนูเลิกกับแฟนมาที่อยู่ด้วยกันนี้ก็4
ครับ
ปี 5 ปีนี้
อืม ครับ
หนูก็โดนมา
ครับ
เออนั่นแหละพ่อปู่ก็สะกิดในตัวหนูให้มาถอนยาคือเขามีการเล่นปู่เขาว่าอย่างนี้
เล่นปู่
เล่นพ่อปู่เล่นปู่ใส่ยาอย่างนี้นะ
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์เนี่ยเขาจะก็ว่าไสยศาสตร์นั่นแหละเออสะกิดได้พ่อปู่พายดำอย่างนี้เล่นปู่พายดำใส่ยากัน
ครับ อ่าครับผม ครับ
อ่า หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเจ้าเล่นทำไมเขาเจ้าก็ว่าเล่นเฉยๆอย่างนี้นะ
เล่นเฉย
ใช่เล่นเฉยๆแล้วให้เราถอนเอาเองอย่างนี้ถ้าใครถอนได้ก็หมดคอร์สคนไหนถอนไม่ได้ก็จะมีกรรมต่อไป ก็รออย่างนี้นะ
ๆอ่าครับ ครับเหมือน
ทำให้ตายอย่างนี้ได้นะคะ
ครับฟังเหมือนพูดเหมือนมีประสบการณ์นะครับ
อ่า ใช่ค่ะหนูก็โดนหนูก็โดนมานานแล้วล่ะแล้วก็ทำให้เราตายหนูก็มาไหว้พ่อปู่พ่อปู่ก็ถอนให้ พาถอน
แล้ว ไสยศาสตร์นี่ถ้าคนไม่เก่งถ้าไม่เก่งกว่าเขาเนี่ยมันก็เข้าตัวอีกนะ
ใช่ก็ออกไม่ได้
ออกมาได้ถ้าคนแก้เนี่ยถ้าไม่เก่งอ่ะ
ออกไม่ได้
ถ้าปฏิบัติไม่ถึง
ถ้าแก้ไม่ได้ถ้าไม่มีวิธีการแก้ก็แก้ไม่ได้ถ้าเราไม่รู้จักถอนถ้านั้นปู่
ครับมันไม่ใช่ของเล่นอ๋อน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ ถ้านั้นพ่อปู่ไม่ปลูกจิตตัวหนูขึ้นมาและถอนยาวเอง
ครับ
ถ้าไม่ใช่หนูก็จะถอนไม่ได้
ครับ
เพราะว่าหนูถูกอย่างร้ายแรงเลยกับลูก
อันนี้เขาตั้งใจปล่อยมาหาเราหรือว่าเป็นลมพัดลมเพ
ใช่ค่ะ เขาตั้งจิตตั้งใจใส่ยาหนูคล้ายๆว่าทำนองว่า หนูจะพูดความจริงคือเขาอยากได้หนูอยากได้หนูเป็นลูกสะใภ้อย่างนี้นะ
อ่าครับ
แต่ว่าพ่อกับแม่หนูไม่ให้เอาอย่างนี้นะ
ครับ
คือนำอาฆาตได้เนาะอาฆาตใส่ยาค่ะถ้าเกิดว่า
ครับ
กูไม่ได้มึงกูจะฆ่ามึงอย่างนี้นะ
ครับถ้าเรามาสวดอย่างนี้พ่อปู่ช่วยอย่างเงี้ยเขารู้ตัวไหม
รู้เขาก็บอกแต่กับพ่อ
เขารู้
กับแม่ว่า เล่นเฉยๆ อ่า เล่นเฉยๆเขาก็ว่าอย่างนี้แต่ว่าแต่
แต่มันเราโดนจริง
ใช่ค่ะแต่ในตัวหนูอย่างนี้เขาก็ไม่ยอมรับว่าเขาเล่น ถ้าไม่เป็นความจริงมันก็จะไม่หายเพราะว่าหนูก็สังเกตในตัวหนูว่าหนูก็ไปหาปู่หนูก็บอกปู่ว่าหนูถูกใส่ยาแบบนั้นแบบนี้
ครับ
พ่อปู่ก็ถอนยาให้พ่อหนูออกจากพ่อปู่มาเป็นวันสองวันในตนตัวหนูที่หนูถูกนี้มันก็หายหายแล้วก็ขึ้นมาอีกอย่างนี้นะคะก็ใส่อีกแบบนึงอย่างนี้นะ
ครับ
หนูก็เลยสงสัยหนูโดนเขาใส่ยาประมาณนี้นะ
ครับ
ใช่
ก็คือขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าเนาะ
ถ้าเขาใส่อยู่ตรงนี้หนูก็มาสวดพ่อปู่บางวันถ้าเขาเกิดว่าเขาไม่ได้ใส่ตรงนี้พ่อปู่ก็ไม่ได้สะกิดหนูอยู่ตรงนี้
ครับ
หนูก็ไม่ได้มาสวดพ่อปู่ตรงนี้หนูก็เข้าแต่ศาลใหญ่
ครับ
ถ้าเข้าศาลใหญ่พ่อปู่ไม่สะกิดให้หนูพาสวดหนูก็ไม่ได้สวดเหมือนตะกี้นี่
ครับ
ก็ไหว้ปู่เฉยๆอย่างนี้นะ
ครับ
นั่นแหละ
ดูก็สดชื่นดี
อ่า
ครับผมก็แข็งแรงดีเบิกบานดี
ก็แข็งแรงแต่ก่อนหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้อ้วนแบบนี้ตอนตะกี้นะหนูก็จอย
ครับ อ่าครับ
เออ พอเลิกกับแฟนมาหนูก็อ้วนขึ้น
อืมครับ
กิน แล้วแต่ว่าโดนถูกใส่ยาในตนตัวหนูก็ไปถอนยาในตนในตัว
ครับ
บางทีก็เหมือนจะเป็นร่อย
ถ้าพ่อปู่ไม่มาสะกิดอย่างเงี้ยคาถาที่เราประจำตัวเราเนี่ยมีคาถาอะไรบ้างครับพูดไหมคาถาเกี่ยวกับปู่นี่ทักปู่เนี่ยปลุกจิตปู่เนี่ยเชื่อมจิตกับปู่นี่ใช้คาถาอะไร
มันก็ไม่ได้ขึ้นในตัวหนู
ครับ
ก็ไม่ได้ขึ้นในตนตัวถ้าพ่อปู่สะกิดมันก็จะขึ้นสวดได้เองอย่างนี้นะ
ขึ้นมาเอง
ขึ้นมาเองพ่อปู่สะกิดค่อยสวดหนูค่อยสวดได้
แล้วที่เราสวดทุกวันที่เราพอจำได้นี่มีอะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่คาถาพ่อปู่อย่างนี้แหละกายวาจาจิตตังอหังวันทาก็ไหว้พ่อปู่ธรรมดาคาถาธรรมดา
อ่า ครับแล้วก็
นะโมตัสสะสามจบ
หลังจากนั้นก็มาเอง
แล้วก็นำมาเองพ่อปู่พาสวดแบบไหนหนูก็สวดแบบนั้น
อ่าครับ
พ่อปู่สะกิดให้ในจิตหนู
ถือว่า แล้วมันขึ้นเป็นตัวหนังสือนี่ขึ้นในสมองเราแล้วขึ้นบนที่เราตาดิบเรา
ขึ้นใน ขึ้นในลูกคอนี้นะ
ขึ้นในลูกคอเลย
ใช่ค่ะคือลูกคอพาพูดหนูก็พูดได้คือเหมือนหนูพูดกับพ่อตอนนี้แหละ
ครับ
คือสะกิดในลูกคอฝังจิตไว้ตรงนี้
อ่าครับ
สะกิดพ่อปู่พาสวดหนูก็จะสวดได้ ถ้าจะพูดไปได้ก็หมายถึงว่ามันจะไม่มีภาพหนังสือเนาะคือมองไปตรงนี้พ่อปู่พาสวดแบบไหน
ครับ ครับ
หนูก็จะสวดได้แต่ว่าไม่มีหนังตัวหนังสือเหมือนคาถาพ่อปู่
ครับ
อ่าจะไม่เห็นภาพอย่างนี้นะ
อืม มันอยู่ที่คอเลยพาไป
ใช่ค่ะคอจะพาพูดคือช่องปากเราพูดออกมาเองมันจะขึ้นมาใน
ครับแล้วแต่ละวันเนี่ยเหมือนไม่เหมือนกันหรือเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ถ้าพ่อปู่ไม่สะกิดให้เราสวดเราก็จะไม่มีคาถาสวดขึ้นมาถอนยา
ครับ
สำหรับหนูนะ
ครับ
เออคือหมายถึงว่าคนที่เล่นปู่สายยาหนูนี้ตั้งสัญญาณแบบไหน
ครับ
ใช่คือเพิ่นไม่ให้สวดหนูก็ไม่ได้สวดเหมือนตะกี้นี้
ครับ
ก็ไหว้พ่อปู่กลับบ้านเฉยๆ
อ๋อครับ
อ่า
แล้วพ่อปู่ตามที่เคยมาทุกวันทุกวันเนี่ย พ่อปู่เคยบอกโชคลาภไหมบอกตัวเลขไหม
ไม่ให้เล่นหวย
เอาคุณไม่เล่นหวยคุณพึ่งไม่เล่นหวย
พ่อ ไม่ให้เล่นหวยพ่อปู่ไม่ให้เล่นหวยคือตอนนี้หนูทุกข์อยู่
เอาแล้วที่พ่อปู่ไม่ให้เล่นหวยแม่ย่าให้เล่นไหม
ไม่ ไม่ให้เล่น
พ่อปู่กับแม่ย่าไม่ให้เล่นหวย
ไม่ให้เล่นหวยเลย
และไอ้พวกที่ได้หวยมาจากพ่อปู่แม่ย่าที่เขาอ้างเนี่ยมันยังไง
คน มันคือหนูนี้ตอนนี้หนูไม่มีตังค์คือหนูทุกข์อยู่เป็นลูกพ่อปู่
อ่า ครับ
เป็นลูกพ่อปู่ศรีโธคือตอนนี้จะไม่ให้มีการเล่นหวยสำหรับน้องผึ้ง
ครับ
แต่ว่าบุคคลอื่นเล่นได้
อ่าครับ
แล้วแต่โชคมีบุญวาสนา
อ๋อเฉพาะตัวเรา
พ่อปู่ใช่พ่อปู่ช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าหนูนี้หยุดไปก่อนในการเล่นหวยคือหนูถูกใส่ยาอยู่
อ่าจ้ะ
ต้องถอนยาให้ได้ก่อน
ครับ
ต้องได้โชว์ตัวเป็นลูกปู่เป็นแท้จริงก่อนอย่างนี้นะ
ครับโอเคเข้าใจในเบื้องต้นเนาะ
แต่ ใช่แต่ตอนนี้หนูจะเล่นหวยไม่ได้
ที่มาพบเจอกันก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้เห็นได้พูดคุย
เออมันยังมีกรรมอยู่ว่าพูดง่ายๆมียังถูกใส่ยาอยู่จะเล่นการพนันไม่ได้หนึ่งเงินไม่มีตังค์ไม่มีจะไปเล่นหวย
ครับ ครับ ตอนนี้ได้สื่อกับพ่อปู่แม่ย่าว่ายังไง
แต่ว่า
ฝากไปทาง
สื่อ
ช่องหน่อยว่า
ว่ายังไง
แบบว่าการเล่นหวยหรือว่ายังไงเนี่ยเกี่ยว
การเล่นหวยนี่คือพ่อปู่ไม่ให้เล่นคือหนูตอนนี้ยังไม่มีตังค์อย่าเล่นหวย
ครับ
ให้หยุดการเล่นหวยไว้ก่อน
ครับ
คือยังมีการในการเล่นปู่การถูกใส่ยาอยู่
แล้วตามที่สื่อเชื่อมจิตกับพ่อปู่แม่ย่าเนี่ย มีอะไรจะเพิ่มเติมให้ FC ผมได้ฟังมั่งคิดตอนนี้คิดอยากจะพูดเชื่อมจิตกับปู่เนี่ย
เชื่อมว่ายังไง
ที่อยากจะพูดกับ FC ผมเนี่ย
อยากถาม
คนทั่วไปเขาจะได้รู้
รู้
ฝากอะไรถึง FC ผมบ้างไหม
ก็อยากฝาก อยากให้รวมพลังถอนยาให้หนูหน่อยอย่างนี้นะอยากสะกิดให้ได้พ้นจากทุกข์อย่างนี้นะ
อืม อ๋อครับ
แล้วก็อยากให้สะกิดคน
อ๋อหมายถึงว่าส่งไปถึงคนที่มีบุญบารมีช่วยน้องผึ้ง
ใช่ค่ะ ใช่ช่วยน้องผึ้งหน่อยอยากให้
น้องผึ้งอยู่อำเภอบ้านดุงหรือ
อยู่อำเภอบ้านดุงบ้านดุงน้อยอยู่เมืองไทยนี่แหละ
อยู่อำเภอเมือง อ๋ออยู่
อยากให้รวมพลังกันคือช่วยน้องผึ้งหน่อย
บ้านดุงน้อย ช่วยน้องผึ้งหน่อย คนที่มีบุญญาบารมีเนาะ
ใช่คือบีบบังคับคนที่เล่นปู่นี้ให้เลิกเล่นปู่สายยาหนูหน่อยทำนองนี้น่ะ
มีอิทธิฤทธิ์ อ๋อให้เขาหยุด
ใช่อย่าเล่น
ส่งไสยศาสตร์มาหาเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเรายอมแล้วประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ใช
และก็ตามที่อธิษฐานไว้ถึงผู้ที่มี
่
บุญบารมี
เนาะ
มีอิทธิฤทธิอิทธิเดชก็ขอส่งมาให้ช่วยน้องผึ้งที่บ้านดุงน้อยด้วย
อ่า น้องผึ้งใช่บ้านดุงน้อย หนูอยู่บ้านดุงน้อย
โอเคเนาะน้องผึ้งก็ขอให้
อ่า มีโชคหน่อย
สิ่งที่อธิษฐานไปนี่ก็อ่ะขอโชคด้วย
ขอให้สมหวังเนาะ <laughs>
โอเคขอให้สมหวังโอเคขอบคุณน้องผึ้งมากครับผมครับที่มีอะไรได้พูดคุยกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาผมก็อยู่ที่นี่แหละไปไปมามาช่องบุญผลาพาโชคกดติดตามด้วยนะขอบคุณครับ
บ้านดุง อ๋อ อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วยดู